ทั้งสองหลักสูตรนะครับ เรื่องของจิตรกรรมสกูช่างน่านกับบาริสต้ากาแฟน่าน ก็อยากจะบันทึกอะไรไว้บางอย่าง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก ในโลกนี้หลักสูตรที่พัฒนาทักษะเป็นหลักสูตรที่มีมูลค่า ค่าสมัครอย่างน้อยพันดอลลาร์ หรือ สามหมื่น บาท สามหมื่นสองพัน บาท ราคาเงินบาทปัจจุบันคือ สามหมื่นสี่พัน บาท เพราะมันต้องอาศัยปฏิสัมพันธ์ระหว่างคน พื้นที่และคน มันเป็นส่วนที่แตกต่างจากระบบการศึกษาไทยที่สอนให้เชื่อทำตาม การเรียนรู้ของมนุษย์มีระดับ ระดับที่ง่ายและเป็นพื้นฐานที่สุดคือ Copy ทำได้ Perfect Shot แต่คนชงกาแฟกับบาริสต้าต่างกัน เพราะว่าคนชงกาแฟทำได้เฉพาะ Perfect Shot แต่อาจจะไม่ Perfect เพราะเขาไม่สามารถจะแก้ปัญหาตัวแปรต่างๆได้ สรุปว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเราจะเป็นลูกค้าคนชงกาแฟหรือบาริสต้า จิตรกรรมก็เช่นเดียวกันครับ จิตรกรรมก็จะมีจิตรกรกับคนวาดรูป จิตรกรคือคนที่ทำให้คนที่มองภาพไปถึงจุดที่เขาต้องการ คือจิตใจสูงขึ้นสงบขึ้นรับรู้อารมณ์ ผ่านภาพสองมิตินะ แต่คนวาดรูปก็คือคนวาดรูปได้แต่รูป จิตรกรได้การยกระดับใจ ซึ่งผมกล้าพูดเลยนะครับว่าอุดมศึกษาที่ลงมาสู่การยกระดับใจยกระดับประสบการณ์แบบนี้ วิทยาลัยชุมชนน่านเข้าขั้นระดับโลก คุณค่าของกาแฟน่านมันอยู่ที่ความซับซ้อน มันไม่ได้อยู่ที่กินแล้วหายง่วง มันอยู่ที่ว่าคุณได้กลิ่นผลไม้ไหม คุณได้รสชาติความชุ่มคอไหม คุณได้ความสดชื่นกลับไปหรือเปล่า ซึ่งตรงจุดนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องถาม ถ้าเราไม่ถามเราก็ต้องสังเกตแววตาของผู้รับใช่ไหม จิตรกรจำนวนมากที่แอบดูผู้ชมภาพ โดยตัวเองไม่ต้องไปนำเสนอ ถ้าเราไปดูหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เราจะเห็นแล้วว่าจิตรกรซึ่งนำผลงานมาแสดงจะยืนอยู่ห่างๆเพื่อจะดูคนชมภาพของเขา แต่ บาริสต้าและจิตรกร ถือว่าเป็นคนมีบุญครับ ทันทีที่เราอยากจะเสนอกาแฟที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าในราคาที่เขาจ่ายได้ บุญขั้นที่หนึ่งเกิดแล้วคิดทำดี จิตรกรคิดอยากจะวาดรูปที่ทำให้คนเห็นแล้วเกิดความร่มเย็นมีความสุข บุญขั้นที่หนึ่งคือคิดทำดีเกิดแล้วใช่ไหม และตอนที่เราชงกาแฟตอนที่เราวาดรูป เรากำลังกระทำความดีอยู่ความปิติเกิด และอย่างที่สามคือเมื่อลูกค้าชิมกาแฟแล้วแววตาเขาออก คนชมภาพแล้วเขารู้สึกยืนนาน ปฏิทานามัยสามอย่างอยู่ในงานศิลปะในแก้วกาแฟและบนผืนผ้าใบ ผมอยากจะหยิบ อันนี้ก็ไม่เอ่ออันนี้ก็เป็นมูลค่า มันสามารถจะขายได้นะฮะถุงผ้าเนี่ยราคาสี่สิบบาทเนาะแต่ถ้าทำแบบนี้ก็ร้อยบาทขายได้ แต่ผมว่าให้มันคอนทราสต์ นี่ก็คือปากกำนะ แต่อยากให้ความเขียวเยียวยาคนจากความฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กับความร้อนร้ายนะ แต่ตอนนี้บาริสต้ากาแฟหน้า สังเกตดูว่ามันจะวาดแบบขมุกขมัว ถามดูนี่คือ texture ของสีฝุ่นเนาะแต่มันคืออะคริลิก นะลองหยิบไปดูใกล้ๆเลยได้นะครับ
เป็นอะคริลิกแต่ทำอารมณ์สีฝุ่น
เป็นอะคริลิก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าพอเราได้พื้นฐานแล้วตอนที่เราพลิกแพลงมันเป็นเรื่องของเราแล้ว เพราะฉะนั้นเส้นทางเดินของบาริสต้ากับเส้นทางเดินของจิตรกรไม่มีวันสุดครับ ท่านได้พื้นฐานไปแล้ว ส่วนที่ขาดไปเนี่ยผมคิดว่าวิทยาลัยชุมชนของเราเราไม่น่าจะแจกแค่ประกาศ เราน่าจะให้จิตรกรสิบท่านวาดผลงานรวมและเขียนชื่อของตัวเองไปเลย ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหม หรือผลงานกาแฟน่านนะเราอาจจะเป็นกาแฟ blend ของรุ่นหนึ่งเลยใช่ไหมใช่ไหมครับ เป็นรุ่นหนึ่ง recommend เลย ผมกลับคิดว่าเราต้องยกระดับอะไรมากกว่ากระดาษไปติดข้างฝาแล้วล่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม เอาเอาเอาจริงนะผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยทักษะ skill ของเราเราถึงขนาดเรา blend ได้แล้วล่ะอ่ะคุณอยากได้ floral อยากได้นู่นได้นี่มาเดี๋ยวเราจัดให้ใช่ไหมแล้วเราก็บอกเลยให้เสิร์ฟเย็นเสิร์ฟร้อนจะทำยังไง แล้วก็ภาพสีฝุ่นเนี่ยเอาเดี๋ยวทีมอาจารย์นะเตรียมไว้สักหนึ่งแผ่นเลยใช่ไหมครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คนรุ่นถัดไปโอ้สมัยก่อนก็มีการเรียนแบบนี้กันด้วยเหรอ เพราะในอนาคตมันใช้คอมพิวเตอร์หมด ผมเสียดายนะ ภาษาไทยไม่มีคำแปลตรงตัวภาษาอังกฤษว่า apprentice ทนายฝึกหัด หมอฝึกหัด บาริสต้าฝึกหัด มันคืออะไรครับก็คือเราอยู่ในกระบวนการที่ train ที่ทำให้ทุกแก้วออกมาสม่ำเสมอเท่ากัน แต่เมื่อเขาพ้นความฝึกหัดไปแล้วเขาเป็น professional นะ ภาษาไทยไม่มีคำว่า apprentice นะ คิดว่าได้ประกาศเสร็จแล้วเป็นมืออาชีพไปเลยผมว่ามันมันกระโดดอะ มันกระโดดมากนะครับ ผมเชื่อว่า เรารู้จักเฉพาะหนานบัวผันหนานบัวผันเป็นเจ้าเป็นครูใหญ่โรงเรียน แต่คนที่เรียนกับหนานบัวผันเนี่ยผมคิดว่าอาจจะสืบเชื้อสายมาจนถึงชั่วเมื่อห้าสิบปีที่แล้วอาจจะเพิ่งเสียชีวิตไปซะด้วยซ้ำเนาะใช่ไหมแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาเรียนกับหนานบัวผันเพราะว่าก็ไม่ได้มีไม่ได้มีไอ้ประกาศนียบัตรแบบเรา แล้วผมอยากให้นำสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละว่าทักษะที่คุณได้มันเป็นทักษะในการเรียนรู้ระดับโลก และโลกที่คุณจะเดินทางมันไม่สิ้นสุดแล้วถ้าคุณชิมกาแฟได้ คุณได้โลกนี้อยู่ในปากคุณเลย ถ้าคุณมีตาพอที่ยังมองเห็นความลงตัวเพราะจิตรกรรมฝาผนังสกุลช่างนาฏไม่ได้อยู่ที่สีครับ จิตรกรรมฝาผนังสกุลช่างนาฏแบบที่ผมตีความอยู่ที่ฟอร์มที่เขาตัดเส้น เขาร่างเส้นก่อน ถ้าเราไปดูที่วัดหนองบัวต่อให้เขาไม่ลงสีเรายังรู้ว่าอันนี้น่าน ทำไมเรื่องนี้สำคัญ มันทำลายเสื้อยืดได้ครับ ขออภัยนะครับขอยืมนิดนึง ขอยืมโทรศัพท์มือถือครับ ถ้าเราไปที่สิงคโปร์ วันนี้มีจิมีงานแสดงศิลปะนะ ว่าด้วยตุ๊กตานักรบของจีน เคสมือถือที่ร้านขายออกมาตุ๊กตานักรบเพียบเลย ใช่ไหม เขาทำแบบนี้จริงเพราะมันเป็นที่ระลึกของงานที่มันไม่ได้มีบ่อยใช่ไหมครับ ผมคิดว่าการลดรูปแบบที่สำคัญมากเลยก็คือการดื่มกาแฟเพียงสามสิบซีซีแล้วเข้าถึงรสชาติของน่านใช่ไหม ถ้าจุดนี้เป็นความท้าทายนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นสองและรุ่นสามเรา ผมกำหนดเลยนะครับอาจารย์ออสครับ เราจะให้ชงกาแฟ ของเขาเลยที่บอกความเป็นน่าน และจะให้มาเล่าใช่ไหมแล้วจะเอาคลิปอันนั้นแนบไปกับ คิว อาร์ code ในประกาศนียบัตรด้วย มันต้องระดับโลกมันต้องแบบนั้นใช่ไหม ใช่ไหมครับ ผมจบในมหาวิทยาลัยเก่าแก่สุดของประเทศเบลเยียมนะ วันจบเขาเรียก deliberate ฉันมีเจตจำนงแล้วที่ฉันจะเอาความรู้ไปช่วยโลก นะเพราะนั้นบาริสต้าคุณเล่าเลยแล้วเดี๋ยวเราทำ คิว อาร์ code ในประกาศนียบัตรทำได้พอยิงไปโอ้ฉันโอ้ คุณ สุดา เมนูโคบรูใช่ไหมคุณสุภาใช่ไหมครับเป็นอย่างนี้นี่นำเสนอยังไงผู้ใหญ่ไก่นำเสนอยังไง ทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นอันที่แปลกนะครับอย่าลืมนะครับจิตรกรสิบสิบท่านใช่ไหมครับนี่
อ่าเหลือวันนี้เหลือเจ็ด
เออเจ็ดท่านจะเขียนเซ็นไปประกาศไว้สิบแล้วรู้สึกว่าอย่างนั้นนะลองทำรังสรรค์รูปสักรูปหนึ่งแล้วรูปนี้มันจะอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล
ติดประชุม
นะครับผมก็ขอให้พวกเราเดินทางในเส้นทางของความสุข และขอให้คนที่ได้พบกับงานศิลปะบนพื้นผ้าใบกันในแก้วกาแฟมีความสุขและก็ชวนคนอื่นมารับรู้ความสุขให้มากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมอบ
ค่ะ
นะครับขอเชิญพิธีกรครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ